ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงรายเดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้านซีเปียวพานิชร้านนี้เป็นร้านอาหารเช้าแบบยุโรปในบรรยากาศเชียงรายนะคะ เป็นบรรยากาศแบบวินเทจร้านเขาจะเป็นแบบ open air บรรยากาศชิลๆเจ้าของร้านก็ทำกันเองในครอบครัว เป็นร้านที่เก่าแก่จากรุ่นสู่รุ่นบอกเลยว่าทางร้านเขามีอาหารให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ อาหารเช้าของที่นี่นะคะเขาก็จะมีไข่กระทะชุดอาหารเช้าแบบอังกฤษ หรือว่าจะเป็นขนมปังบาเก็ตก็มีค่ะ เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นขนมปังบาเก็ตอบสมุนไพรซาต้า และน้ำมันมะกอกก็จะมีแตงกวาชีส มีอะโวคาโด บอกเลยค่ะว่าร้านนี้ค่อนข้าง healthy เลยสำหรับคนรักสุขภาพ ตัวนี้เราก็สั่งชานมต้มกับตะไคร้ใบกะวานมิ้นท์แล้วก็ขิงนะคะ รสชาติก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยเวลาลองกินครั้งแรกค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ ถ้าใครอยากมากินอาหารเช้าเป็นแบบ homemade แนะนำที่นี่ค่ะ เขาไม่ได้มีแค่อาหารเช้า เขายังมีขนมต่างๆ ให้เราเลือกรับประทาน หรือสามารถซื้อเป็นของฝาก ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่นะคะ เป็นตำนานเบเกอรี่แห่งแรกของเมืองเชียงรายเลยจ้า ใครอยากลองเบเกอรี่สูตรดั้งเดิมเมืองเชียงรายนะคะ แนะนำมาที่นี่ค่ะ พิกัดร้านถนนทานอะไรนะจ๊ะ ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกด้วยนะ